ที่เชิงภูเขาไฟเวซูเวียสประเทศอิตาลีมีเมืองโบราณชื่อว่าปอมเปอี Pompeii ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองในยุคโรมัน เต็มไปด้วยโรงละครตลาดวิลล่าหรู และวิถีชีวิตอันคึกคัก แต่ทั้งหมดได้หยุดลงอย่างกระทันหันเมื่อปีคศเจ็ดสิบเก้า เมื่อภูเขาไฟเวซูเวียสปะทุอย่างรุนแรง เถ้าถ่านและลาวาพวยพุ่งออกมาอย่างมหาศาลกลืนทั้งเมืองภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ชาวเมืองหลายพันคนเสียชีวิตทันทีร่างของพวกเขาถูกห่อหุ้มด้วยเถ้าภูเขาไฟกลายเป็นแม่พิมพ์มนุษย์ ที่ยังคงสภาพท่าทางสุดท้ายของชีวิตเอาไว้เหมือนภาพถ่ายที่ถูกตรึงไว้ตลอดกาล สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือการถูกฝังด้วยเถ้าภูเขาไฟกลับกลายเป็นการเก็บรักษาเมืองทั้งเมืองไว้ ตั้งแต่บ้านเรือนจิตรกรรมฝาผนังถนนไปจนถึงวัตถุเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้นักโบราณคดีสามารถศึกษาชีวิตจริงๆของชาวโรมันเมื่อ สองพัน ปีก่อนได้อย่างละเอียด วันนี้ปอมเปอีกลายเป็นมรดกโลกที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียน และเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากไปเห็นกับตาสักครั้ง เพราะมันคือเมืองที่ถูกหยุดเวลา ให้เราได้ย้อนกลับไปเห็นชีวิตของคนโบราณอย่างแท้จริง